ครับ
เออเดี๋ยวค่อยอีกสักรอบหนึ่งรอบหน้า แต่รอบนี้นะเรากำลังจะต่อสายไปโน่นแหละครับ เอ่อว่าที่รัฐมนตรี ในรัฐบาล
แรงงานเหรอ อืม
ลุงตู่
ครับ
จะเรียกว่าตู่สองใช่ไหมเนี่ยหรือยังไง
ตู่สอง
เขาเรียกว่ายังไงอ่ะ
ถ้าลุงตู่ถ้าลุงตู่เวอร์ชั่นหลังเลือกตั้งนี้ก็ตู่สอง
ตู่สองแต่ว่า
ถ้า
สองสองทับหนึ่งหรือสองทับสอง
นั่นแหละสิ
นี่นักข่าวยังเถียงกันอยู่เลยนะ
เออ
ถ้าปรับครม.ในเดือนกันยาหรือสิงหานี่
ครับ
จะเรียกว่า สองทับหนึ่งหรือสองทับสอง
ก่อนนั้นมีปรับครมไหมครมนู้น
คือไอ้ลุงตู่หนึ่งก็จบไปแล้ว
อืม
ปรับครม.เมื่อปีห้าแปดนะนะ นั่นคือจบไปแล้วอันนี้คือรัฐบาลลุงตู่ลุงตู่สอง
ลุงตู่หนึ่ง ลุงตู่สอง
ตู่สองคือตู่รอบสอง
ก็จะเป็นสองทับหนึ่งไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอ่าปรับครมครั้งที่หนึ่ง
อ่าใช่ หรือจะเรียกว่าบางคนเรียกว่าสองทับสองเลย
อืม อืม
ก็เลยยังนักข่าวยังเถียงกันเองเลย
ครับ
เถียงกันเนี่ยเปลืองไปหลายแก้วนะ
<laughs> น้ำชาเหรอฮะ
อ่า สักครู่นะครับกำลังต่อสายศาสตราจารย์พิเศษดร.อเนกเหล่าธรรมทัศน์นะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยให้สัมภาษณ์น่าสนใจมากนะ
ครับ
ถ้าปลอยไทยโพสต์เนี่ยเคยเอามาพาดหัวเลยนะคุณโอคุณโอ
ครับ
เป็นปกเลยนะ เตรียมแรงงานไทย สู่ยุค digital worker นี่ถ้าได้เป็นรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานนะ ดร.อเนกเหล่าธรรมทัศน์ซึ่งเชี่ยวชาญหลายด้านเนี่ยนะ
ครับ
ทั้งเรื่องบูรพาภิวัฒน์เรื่องรัฐศาสตร์การเมืองการปกครอง นะแล้วจริงๆตัวเองก็เรียนทางการแพทย์มานะ
แต่ว่า
เชี่ยวชาญในหลายด้านเนี่ยนะฮะคือเป็นได้ทุกกระทรวงดร.อเนกนะฮะ
ครับ นี่ผมแนะนำใครอยากอยากจะ ศึกษาแนวคิดท่านอาจารย์อเนกตอนนี้ไปร้านหนังสือนะ อาจารย์อเนกตอนนี้หนังสือเกี่ยวกับเรื่องตะวันออกเรื่องแล้วออกเยอะมาก
โอ้บูรพาภิวัฒน์อ้าว
อ่านไม่ทันแล้วเนี่ยอาจารย์
ขอขออภัยท่านอาจารย์ท่านอาจารย์มารอสายแล้ว
อ่ะ ได้อาจารย์มารอในสายแล้วนะครับสายอาจารย์พิเศษดรอเนกเหล่าธรรมทัศน์กรรมการบริหารพรรครวมพลังประชาชาติไทยสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณสำราญคุณภาคภูมิครับ
ครับพี่สำราญชวนผมนินทาอาจารย์เพลินเลย
อ่า ขออภัยอาจารย์ไม่ทันไม่ทันมองไม่ทันมองจอ
ผม ผม ผมได้ยินผมได้ยิน ผมได้ยิน
ไม่มีอะไรผิดพลาดนะอาจารย์นะ
ก็เป็นความจริงนะผมได้ทุกเกือบทุกกระทรวงอ่ะอืม
อ่า โอ้ได้ทุกกระทรวง อ่าแต่ยิ่งอาจารย์
อืมแต่ว่าที่ที่ที่ตอนนี้เนี่ยอยากเป็น ตั้งใจจะเป็นวางแผนที่จะเป็นมีทีมงานที่จะทำ
ครับ
คือกระทรวงแรงงาน
อ๋ออ๋อ
ครับ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้คุยว่าอาจารย์มีแนวทางยังไงบ้างแต่จริงๆอาจารย์ถ้าทวนความนิดหนึ่ง
ครับ
เรียนที่จุฬาเรียนคณะแพทย์ใช่ไหมอาจารย์เรียนที่ไหนฮะ
ใช่ครับเรียนคณะแพทยศาสตร์จุฬา
อ่า
เอ่อปีที่ผมเข้าคณะแพทย์จุฬาเนี่ย
ครับ
เป็นปีแรกที่คะแนนสอบเข้าของคณะแพทยศาสตร์จุฬาเนี่ยขึ้นมาเหนือคณะแพทยศาสตร์ศิริราชและคณะแพทยศาสตร์รามาธิบดีนะฮะ
อ๋อ
แล้วก็เป็นอย่างนี้มาจนปัจจุบันเนี่ย เพราะฉะนั้นมัน สี่สิบปีมาแล้วเนี่ยที่มันเป็นอย่างนี้สี่สิบกว่าปีมาแล้ว
ตอน ตอนนั้นปีสองห้าหนึ่ง
สองห้าหนึ่งห้าครับ
สองห้าหนึ่งห้านะ
สองห้าหนึ่งห้า
ครับ
อืม
อาจารย์อ๋อ
สองห้าหนึ่งห้า
แต่ว่าอาจารย์ก็ไม่ได้จบที่แพทย์เรียนถึงปีสี่ปีห้าแล้วใช่ไหมอาจารย์หรือยังไง
สองห้าหนึ่งห้า
ไม่มีวาสนา
อื
อ๋อ
ม
คือจบปีสี่แล้วก็ได้ วิทยาศาสตร์บัณฑิต
อ๋อ
วิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับ
อ๋อ
สมัยนั้นได้กันทุกคนนะครับพอจบปีสี่แล้วก็ได้วิทยาศาสตร์บัณฑิต
ครับ
อ่า
วิทยาศาสตร์การแพทย์ ผมก็ไปรับปริญญาบัตร
อ่า ครับ
แล้วปีนั้นผมก็เป็นนายกสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยด้วยนะ
อืม
อ๋อ
เออ
ปีหนึ่งเก้าหรือหนึ่งแปดฮะอาจารย์ตอนนั้น
ปี เอ่อจริงๆแล้วมันเป็นของปีหนึ่งแปดแต่มารับปีหนึ่งเก้าเดือน
อ๋อ
เดือนรู้สึกจะเดือนมิถุนาปีหนึ่งเก้า
ครับ
มิถุนา
ครับผมก็อยู่ปีห้านะจริงๆก็อยู่ปีห้าแหละ
แล้วก็
ครับ
แล้วก็ไปพักรบไป
พอเดือนพอเดือนตุลาอาจารย์ก็เลยไปได้เรียนแพทย์ต่อเลยฮะอาจารย์
ใช่ ใช่ ไปตาม
ในยุคสมัยนั้นอืม
สถานการณ์บ้านเมือง
ครับ
อืม
นะความจำเป็นของบ้านเมืองช่วงนั้น
อืม
อ๋อ
แล้วก็กลับมาก็มา เอ่อเปลี่ยนมาเรียนรัฐศาสตร์แต่ว่าไม่ได้เรียนที่เมืองไทย
ครับ
อืม
ไปเรียนที่สหรัฐอเมริกานะครับ
เลยฮะ
ไปเรียน โทเอกที่นั่นเอาปริญญาตรีวิทยาศาสตร์การแพทย์ของจุฬานี่แหละ
ครับ
ไปเรียน โทและเอกนะครับเอกก็จบที่ ที่มหาวิทยาลัยชื่อโคลัมเบียนะครับ
อืม ครับ
อยู่ที่เมืองนิวยอร์กนะครับนครนิวยอร์ก
อืม
อ่า
เรียนเรียนปริญญาเอกประมาณห้าปีครับ
โอ้ แล้วกลับมา
เพราะฉะนั้นผมอยู่อเมริกาผมอยู่อเมริกานานมากนะคุณสำราญคุณบ้าคุณ
อืม อ๋อใช่ใช่
ครับ
ผมอยู่แปดปีแปดปีเก้าปีรวมทั้งทำงานด้วยนะ
อืม
จบมาแล้วผมก็เป็น
อืม
เป็น assistant professor สอนที่นั่นอีกเกือบปีหนึ่ง
อ๋อ ครับ
อ๋อ
ภรรยาก็ไป ภรรยาผมก็ไป เอ่อเป็นเขาเรียกว่าเป็น president เป็นแพทย์ฝึกหัดเฉพาะทาง
ครับ
อืมอืม
แพทย์แพทย์ประจำบ้านแพทย์ฝึกหัดเฉพาะทางเนี่ยที่
อ่า
ที่มหาวิทยาลัยโคลัมเบียเหมือนกัน
อ๋อ
อ๋อ
ครับ แล้วก็
แล้วภรรยาผมก็ เป็นอดีตประธานราชวิทยาลัยรังสีแพทย์แห่งประเทศไทย
อืมอืมอืมครับ ปัจจุบันนี่ตำแหน่งก็ เรียกไม่ถูกแล้วชื่อยาวๆอาจารย์อาจารย์จุฬา
อย่าไปเรียกเลยชื่อมันยาวมาก เรียกว่าจะขาดใจตาย
อ่าเอาละก็นี่ ทวนความกันนิดหนึ่งนะเพื่อว่า อาจารย์อาจารย์ เอ๊ะเสียงกล่องอาจารย์เปิดวิทยุเปล่าฮะ
เปิดครับ
อ่ะปิดปิดดีกว่าอาจารย์อ่า อ่าจะได้ฟังโทรศัพท์นะอาจารย์นะขอบพระคุณครับ
ได้ยินชัดไหมครับ
อ่า
อืม
ทีนี้ก็มาถึง จริงๆก็คุยเกริ่นเอาไว้ว่าจะคุยโลกหลังโควิดสักนิดตั้งโจทย์สั้นๆว่าโลกมันเปลี่ยนยังไงไทยนี่
อืม
เปลี่ยนยังไงบ้างหลังโควิด สิบเก้า นะอาจารย์
อืม หลังโควิด สิบเก้า ผมถ้ามองจากแง่ผมผมว่า โลกเนี่ยมัน เป็น post western มากขึ้นนะคือมันเป็นโลก ยุค หลัง ตะวันตกหรือว่าพ้นตะวันตกอ่ะ
ครับ
อืมอืม
อืม คือคือผมเล่นคำไง post covid ก็คือ post western
อื
อ๋
อืม
มอือ
อ
ๆ
อืม ก็หมายความว่าอย่างนี้หมายความว่าเรา หลายอย่างเนี่ยเราก้าวข้ามตะวันตกไป
ครับ
เราพ้นตะวันตกไป เราไม่ได้อยู่ใน ในวงการของตะวันตกอย่างสมัย สัก สิบกว่าปีที่แล้วขึ้นไปจนถึงสองร้อยปีที่แล้วเนี่ยนะเรา
ฮะ
เป็นโลกยุคที่เราอยู่กับตะวันตกเราเป็นของตะวันตกเราถูกตะวันตกชี้นำ สั่งสอน แล้วก็ พัฒนา เราอย่างนี้เราเจริญขึ้นเรา
อืม
ทัดเทียม ตะวันตกมากขึ้น
ครับ
เราไม่ได้ต่อต้านตะวันตกนะครับต้องย้ำหลายๆครั้ง
อืม
แล้วก็ อะไรของตะวันตกหลายอย่างที่ดีเนี่ยเราก็ใช้ต่อไปได้ด้วยความสบายใจนะครับ
ครับ
แต่ว่าเราจะต้องคิดถึง ค่านิยมคิดถึง คุณค่าคิดถึงทฤษฎีคิดถึงกระบวนทัศน์อะไรแบบตะวันออกด้วย
ครับ
นะครับอย่าไปดูถูกตะวันออกอย่าไปดูถูกความเป็นไทย
ครับ
อืม
อย่าไปคิดว่าตะวันออกคือเชยล้าหลังประเทศไทยคือพูดถึงไทยนั่นก็คือล้าหลัง เป็นประเทศด้อยพัฒนาอะไรแบบนี้ผมว่ามันมันหมดยุคแล้วล่ะ
อืม ครับ
อืม
หมดยุคแล้วเราต้องปรับ กระบวนทัศน์เราให้ทันกับความเป็นจริงของโลกนะครับ
อ่า
ครับ ครับ
อืมแล้วก็ไอ้โควิดเนี่ยโควิดเนี่ยมันมาทำให้เห็นชัดขึ้นเพราะว่า
ที่เราได้ ครับ
มันแปลกที่ว่า การแพทย์ กับการสาธารณสุขของตะวันตกเนี่ยเดิมเราคิดว่ามันเหนือกว่าเราหลายขุมนะฮะ
ใช่ใช่อ่า
ครับ
อืมแต่พอมันเกิดโควิดขึ้นมามันพิสูจน์เลยว่าเอ๊ะมันไม่ดีเท่าที่เราคิด
อืม
อ๋อ
ถูกไหมครับว่าของเราเนี่ยมันดีกว่าที่เราคิด
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นผมผมคิดว่าแม้แต่เรื่องการแพทย์การสาธารณสุขเนี่ยบทเรียนที่ได้จากโควิด สิบเก้า นี่นะครับ
ครับ
ต้องถอดด้วยว่าทำไมประเทศตะวันออกทำไมประเทศเอเชียของเรารวมทั้งประเทศไทย จึงประสบความสำเร็จเนี่ย
ครับ
มันจะต้องมีคำอธิบายแบบไทยอยู่ในนั้นด้วย
อืม
อืมอืม
ผมคิดว่า
อืม ๆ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 คือ
แต่ทีนี้เนี่ยเราเนี่ยไม่เคยชินนะครับเราก็จะอธิบายด้วยกระบวนทัศน์แบบตะวันตกเนี่ยมันก็อธิบายไม่ค่อยได้
ครับ อืม
ครับ
แล้วไอ้กระบวนทัศน์แบบตะวันออกเนี่ยนะครับ มันมันที่สำคัญก็คือความรักความเอื้ออาทรความสามัคคีนะครับการร่วมแรงร่วมใจกันในยามวิกฤตนะเอาตัวรอดเนี่ยด้วยปฏิภาณไหวพริบเนี่ยนะครับ
อ่า อืม
ผมว่าเป็นอะไรที่เป็นแบบไทยเป็นแบบตะวันออกเนี่ย อืม
ครับ
มัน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 ต้องอธิบายแบบนี้แล้วก็ หน่วยที่สำคัญของสังคมไทยในการต้านโควิดนี่ก็คือ ก็คือ หมู่บ้านก็คืออสมก็คือชุมชนนะครับ
อืมอืม
ถ้าพูดเป็นภาษายุทธศาสตร์เนี่ยโควิดเนี่ยมาถูกหยุดยั้งเอาไว้ได้เนี่ยที่ชนบทของไทย
อ๋อ
นะโดยฝีมือของอสม
อ๋อครับ
อืมอืม
โดยความเข้มแข็งของชุมชนหมู่บ้านนะครับโดยความเข้มแข็งของครอบครัวนะครับมันดูดซับ คนกลับไปสู่ชนบทแล้วพอกลับไปก็ถูกขังเอาไว้ก่อนไม่ให้ไปยุ่งอะไรมันเผยแพร่อะไรไม่ได้เชื้อนะ
อืมอืม อ๋อ
อะไรทำนองนั้น
เพราะเพราะเรามีแนวรบตรงนี้ยันเอาไว้นะอาจารย์นะอืม
ครับ
ใช่ครับผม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 สรุปว่าผมอย่างนั้นนะซึ่ง
อ๋อ
อืม
ฝรั่งมันคงไม่สรุปแบบนั้นเพราะมันไม่รู้เรื่องอะไร
อ๋อ
ครับ
อืม
อ๋ออ๋อ
อาจารย์ถ้าถ้าเรามองมองมองภาพใหญ่ ใหญ่ๆผมผมสงสัยมาระยะหนึ่งแล้วบอกว่าก็บอกว่าหลังหลังสงครามโลกครั้งที่สองซึ่งเป็นวิกฤตครั้งใหญ่เนี่ยนะฮะมันมันตามมาด้วยการที่ว่ามันจัดระเบียบโลกใหม่
อืม ครับ
แต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยสหรัฐอเมริกามันสามารถจะเป็นแกนกลางได้หลังหลังสงครามโลกเนี่ยนะฮะแต่ว่า
อืม ใช่ครับ
พอตอนนี้เนี่ยมันมันมันวิกฤตการณ์ที่ผมมันมันก็รุนแรงพอๆกันเนี่ยนะฮะ
อืม
มันจะตามมาด้วยการการเปลี่ยนแปลงระเบียบโลก จัดระเบียบโลกใหม่อะไรอย่างนั้นได้ไหมฮะอาจารย์มันจะมีแกนใหม่ไหม
มันก็ มันเปลี่ยนเรื่อยๆนะครับแต่ว่า ไอ้ไอ้ไอ้ที่จะเป็น ที่จะเป็นคนที่จะไปทัดทานอเมริกาได้ตอนนี้มันก็คือจีนนะครับ
ครับ
ครับ
อืม
อืมแต่ว่าจีนเนี่ยเขาไม่เล่นบทที่จะไปเปลี่ยน ระเบียบโลกอะไรหรอกเขาก็อยู่ในระเบียบโลกเดิมนี่แหละ ปรับ
อืมอืม
ปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับแล้วเขาก็ไม่ได้ต่อต้านตะวันตกนะครับ
อืม
อืม
แต่ตะวันตกเนี่ยพยายามจะต่อต้านจีนแต่ว่าจีนไม่ได้ต่อต้านตะวันตก
อ๋อ ครับครับ
อืมครับ
อย่าง
เพราะฉะนั้นผมก็ไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่นะเรื่องระเบียบโลกมันจะเกิดการปะทะกันอะไรนี่
อ๋อ
อืมอืม
เพราะว่าถ้าถ้าถ้าสองขั้วอำนาจเนี่ยมันคิดเหมือนกันนะคือมันคิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งเป็นศัตรู
ครับ
เราจะต้องห้ำหั่นเนี่ยนะครับมันก็จะเกิดความเป็นจริงขึ้นมาตามที่มันตั้งใจเอาไว้ แต่ถ้ามีฝ่ายเดียวที่คิดว่าตัวเองจะจัดการอีกฝ่ายหนึ่งแต่อีกฝ่ายหนึ่งเขาไม่คิดด้วยนะฮะเขาพยายามหลบพยายามเลี่ยงพยายาม
อืม ครับ
หาวิธีการร้อยแปดที่จะรักษาสันติให้ยาวนานเนี่ยนะครับมัน
อืม
ครับ
ก็เกิดยากขึ้นนะเกิดยาก
ครับ
อืมปรบมือข้างเดียวไม่ดังอย่างนั้นอาจารย์ใช่
อืม
อ่าถูกต้องครับถูกต้อง
ไหมใช่ไหม อ๋อทีทีนี้มันมันมันถ้าถ้าถ้าอย่างนี้เนี่ยมันเป็นไปได้ไหมว่าจากที่มันหลังสงครามโลกหลังสงครามเย็นมันเป็นแกนเดียวเนี่ยโลกมันจะกลายเป็นโลกสองแกนสามแกนอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ได้เป็นไปได้ไหม
ทีนี้มาครับ
มันก็เป็นอยู่แล้วตอนนี้มันเป็นโลกหลายขั้วหลายแกนที่ที่ใช้ภาษาคุณภาคภูมิเนี่ยนะ
อ๋อ ครับ
มันก็มี อเมริกามียุโรปมี รัสเซียมีญี่ปุ่นแล้วก็มีจีนนะ
อืมอืม
มองอย่างนี้ก็ได้นะครับเป็นเป็นเป็นสี่ห้าขั้วเนี่ยก็เป็นก็ใช่อยู่เหมือนกัน
ครับ
ครับ
ไม่มีมหาอำนาจเดียวแล้ว
เอ่อ
อืม
เอ่อที่มันชัดๆก็คือไม่มีมหาอำนาจเดียวนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาอเมริกาบอกให้เราทำอะไรสั่งให้เราทำอะไรเนี่ยเราต้องคิดให้ดี
อืม
เพราะว่าคนคนสั่งมันไม่ได้มีอำนาจมากเหมือนเดิมแล้ว
ครับมันดีไหมอาจารย์อย่างนั้นมันดีกว่าแบบเดิมไหมที่นำเดียว
มันดีกว่าแน่ๆเราผลประโยชน์ของชาติอยู่ที่ว่า
เออ
ต้องทำให้ไม่มีมหาอำนาจเดี่ยวในโลกนี้
อ๋อครับครับ
ครับ
เพราะถ้ามันมีมหาอำนาจเดี่ยวในโลกนี้มันก็สั่งคนได้เยอะแยะไปหมด
อืม
ครับ
ถูกไหมครับ
เอาละ
แล้วเราก็ต้องทำยังไงให้มันมีหลายๆขั้วอำนาจ
ครับ
ทีนี้ก็เลี้ยวมาสู่แรงงานผมที่อ่านใน ไทยโพสต์แท็บลอยด์นะอาจารย์ก็พูดไว้โอ้หลายประเด็นนะเตรียมแรงงานไทยสู่ยุค digital worker แล้วก็จะยกระดับแรงงานให้มันเสมอเหมือนนักวิชาชีพอะไรประมาณนั้นเลย
ใช่ครับ
เอาว่าแนวแนวความคิดของอาจารย์ที่คิดไว้ตอนนี้มีอะไรบ้างอาจารย์
คือเราทำกระทรวงแรงงานเนี่ยเดิมเนี่ยวิธีคิดของเราก็คือโลกมัน โลกมันหยุดนิ่งได้นะฮะนานทีเดียวยุคอุตสาหกรรมเนี่ยมันก็คงเป็นอย่างนี้ไปนานแสนนานใช่ไหมครับ
อ่า
แต่แล้วในที่สุดเนี่ยสักสิบปีมานี้เราก็เห็นว่า สิ่งที่เรียกว่ายุคอุตสาหกรรมเนี่ยก็มีการแปรเปลี่ยนอย่างรวดเร็วนะ บางคนก็บอกเป็นโลกยุคพ้นอุตสาหกรรม
อืม
อืม
บางคนก็บอกว่ามันไปสู่ยุคอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ นะครับตอนนี้บางคนพูดถึง
อืม
ห้าจุดศูนย์ ละนะครับ
อ่า
อะไรต่างๆเหล่านั้นเนี่ยนะก็แปลว่า แรงงานเนี่ยไม่ใช่เรื่องสถิตไม่ใช่เรื่องหยุดนิ่ง
อืม
ไม่ใช่เรื่องของการออกแรง นะแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ ต้องเปลี่ยน แรงงานของเราเนี่ยให้สอดคล้องกับยุคสมัย
อืม
ทีนี้หน้าที่ของกระทรวงแรงงานเนี่ยไม่ใช่กระทรวงพาณิชย์อุตสาหกรรมหรือ บี โอ ไอ นะครับเราเราไม่ได้ไปทำหน้าที่ส่งเสริมโดยตรงแต่ว่าเราเป็นแกนที่สำคัญก็คือเราจะต้องสร้างแรงงานที่สอดคล้องกับยุคกับสมัยนี่ให้ทันท่วงที
อืม
นะครับซึ่งซึ่งหมายความว่าถ้าเราจะ เติบโตต่อไปทางอุตสาหกรรมก็ดีอุตสาหกรรมเกษตรก็ดีอุตสาหกรรมบริการก็ดีนะครับอุตสาหกรรมเทคโนโลยี โทรคมนาคมก็ดีเนี่ยเราต้องใช้ แรงงานสมัยใหม่ทั้งนั้นอ่ะเป็นแรงงานที่รู้จัก เอ่อ เอ ไอ นะครับเป็นแรงงานที่ รู้จักไอ้ robot เป็นแรงงานที่ใช้ robot เป็นเป็นแรงงานที่ใช้โดรนเป็นเป็นแรงงานที่คำนวณอะไรได้เป็นแรงงานที่รู้เรื่อง Internet of Things นะฮะ
ครับ
ซึ่ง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 หมายความว่ากระทรวงแรงงานจะต้องปฏิรูปเปลี่ยนแปลงปรับปรุงครั้ง มโหฬารนะแรงงานไทยมันจึงจะเข้าไปแข่งกับคนอื่นเขาได้คนอื่นถึงอยากจะมาลงทุนที่เมืองไทย
อืม อืม อืม
ถ้าพูดเรื่อง อี ซี พูดเรื่อง ห้าจี พูดเรื่อง สี่จุดศูนย์ แต่ว่าแรงงานไทยเรามีไม่ถึงขั้นนี้มันก็เขาก็ไม่อยากมานะเพราะว่ามาแล้วมันไม่รู้จะจ้างใครไปทำงาน
อืม แต่คำถาม
นะครับเพราะฉะนั้น
คำถามมีอยู่ว่ากระทรวงแรงงานกระทรวงเดียวจะทำได้เหรืออาจารย์
เอ่อก็ต้องหลายกระทรวง
ต้องหลายกระทรวง
กระทรวง ดิจิทัลก็ต้องร่วมกันกระทรวงอวก็ต้องร่วมกันนะครับ
ใช่ใช่ อืมอืม
หลายกระทรวงหลายกระทรวงนะครับรวมทั้ง บี โอ ไอ ก็ต้องมาช่วยนะครับ
ครับ
สร้างแรงจูงใจที่จะทำให้ผู้ประกอบการเนี่ย ลงทุนทางด้านสร้างแรงงานเปลี่ยนแรงงานที่มีอยู่ให้เป็นแรงงานยุคใหม่ให้ได้เนี่ยอาจจะต้องมีแรงจูงใจทางภาษีอะไรต่ออะไรเนี่ยครับภาษีอากรอะไรต่าง
อื มอืมนะฮะ คือมัน concept ต้องเปลี่ยนไปเยอะเลยนะไม่ใช่เราแค่ส่งแรงงานไปเกาหลีไปไต้หวันไม่ใช่ละ อันนั้นก็
คือแรงงานมันเริ่มจากคุณคุณคุณสำราญครับมันเริ่มจากเรื่อง
อืม
แรงงานขั้นต่ำสมัยก่อนนะคืออยากจะให้มีแรงงานขั้นต่ำแล้วก็มันเริ่มจากไอ้ที่แรงนายจ้างทะเลาะกับลูกจ้างแล้วเกิดการสไตรค์นะครับจำได้ไหมครับ
เออ อ๋อ อ๋อ
เออมันก็เริ่มจากเรื่องทำนองเนี่ยหรือว่าแรงงานเนี่ยเป็นพลังทางการเมืองขององค์กรฝ่ายซ้าย องค์กรที่กระเดียดไปทางสังคมนิยม
อืม
เป็นพลังของพวกสังคมนิยม ก็เลยทำให้ทางรัฐบาลก็สนใจแรงงานในแง่แบบนั้นนะแต่ว่า
ครับ
ครับ
ปัจจุบันแรงงานมันคือทรัพยากรมนุษย์ มันคือทรัพยากรมนุษย์นะครับแล้วก็ไม่ใช่มีแค่เพียงเรื่องแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยอะไรแค่นั้นเองเนี่ยมันมันมันเป็นเรื่องผิวเผินมาก
อืม ครับ
เป็นเรื่องจำเป็นแต่ผิวเผินจำเป็นคือเราต้องการเขาในเวลานี้แต่ว่ามันผิวเผินคือถ้าเราใช้แต่เขาอย่างเดียวในเศรษฐกิจเราก็ไม่ยกระดับ
อืมอืมอ่า
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมุ่งที่จะพัฒนาฝีมือแรงงานของไทยเรานะครับ
ครับ ในยุคปัจจุบันนี้กระทรวงแรงงานก็ต้องเป็นกระทรวงเศรษฐกิจด้วยใช่หรือไม่
ใช่เลยครับ
อืม
เป็นกระทรวงเศรษฐกิจที่สำคัญด้วย เพราะว่ากระทรวงแรงงานเนี่ย มันไม่ใช่เป็นกระทรวงของ กรรมกรเท่านั้นมันเป็นกระทรวงของ ของต่อไปเนี่ยของฟรีแลนเซอร์ของคนที่ work from home work at home นะครับ
อืมอืมอืม
คนที่มีลักษณะที่บอกไม่ถูกว่าจะเป็น worker หรือจะเป็น
ครับ
professional เนี่ยเป็นกรรมกรหรือว่าเป็นนักวิชาชีพกันแน่เนี่ยนะฮะ
อืมอืมอืม
อืม
อืมอ่า
แล้วก็คนในอนาคตเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยมีนายจ้างนะครับมันจะเป็นพวกทำงานอิสระทั้งนั้นนะ
ครับ เออ
อืม
เนอะเพราะฉะนั้นมันมันเปลี่ยนอะไรไปมากหน้ามือเป็นหลังมือไปเลยนะผมผมดู
ใช่ใช่
อ่า
อย่างนั้นนะ
มันมันเป็นแรงงานที่ไม่อยู่บนบนฐานคิดแบบเอาแปดแปดชั่วโมงไปคูณเป็นค่าแรงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอาจารย์มันมันพ้นจากสถานที่ทั้งเวลาไป
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่
แล้วเราจะไปดูแลตรงนี้ยังไงอาจารย์ในในในมุมเราจะไปจัดการยังไง
ไม่ใช่ เราก็ต้อง เราก็ต้องมี มีทุนรอนไปไปฝึกอบรมเขา นะฮะมีทุนรอนที่จะไปให้เขาได้กู้ยืมไปใช้ในการประกอบเอ่อ
อืม ครับ
เอ่อกิจการนะครับ อันนี้ไม่พูดถึงพวก
อืม
พวกที่ไม่มีนายจ้างนะฮะ
ครับ
อ่า
ซึ่งล้วนแต่เป็นงานที่สำคัญทั้งนั้นทำ boutique hotel
อืม
นะเอ่อฟาร์มสเตย์โฮมสเตย์ ซึ่งจะทำให้เรามีรายได้เข้าประเทศมากขึ้นเยอะ
ครับ
ถ้าเราเอาแต่ประเภทแรงงานขั้นต่ำแรงงานขั้นต่ำรายได้มันนิดเดียว
อืม อืม
ถูกไหมครับ
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมีทั้งโรงเรียนฝึกสถาบันฝึกนะครับอย่างโดรนอย่างเงี้ยนะครับซึ่งต่อไปเนี่ยโดรนจะมาทำการเกษตรเยอะนะครับ
อืม
มันจะต้องพ่นปุ๋ยพ่นยาพ่นอะไรต่างๆเนี่ยนะครับใส่ พ่นน้ำพ่นอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็เป็นเกษตรแบบที่ต้องไฮเทคอะ
อืมอืม
นะเป็นเกษตรแบบลงรายละเอียดเลยอ่ะ
เห็นผู้ช่วยรัฐมนตรีดวงฤทธิ์เห็นพยายามฝึกฝึกอยู่ไหมผมเท่าที่ดูตามข่าวนะ
เออ ใช่ครับใช่แล้วก็คูโบต้าเนี่ยเราก็ไปเราก็ไปร่วมกับคูโบต้านะคือตอนนี้เราทำงานแบบ
อ๋อ อ๋อ
แบบพหุภาคีเนี่ยเหมือนที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้ออกแถลงการ
ครับ
วันที่ที่ผ่านโควิดที่รอบแรกมาได้เนี่ยนะที่ท่านบอกว่าต้องเอาคนไทยจำนวนมากเข้ามาร่วมงานเพราะคนไทย
อืม
ครับ
มีความต้องการที่จะเข้ามาช่วยงานของบ้านเมืองแล้วก็
อืม
ร่วมมือกันอยู่แล้วนะครับมีคนเก่งคนดีอยู่หลายระดับ
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ปล่อยให้เป็นเรื่องของข้าราชการเท่านั้นแหละนะครับ
อืม
ครับ
ครับ
หรือนักการเมืองเท่านั้นแหละนะครับเราจะต้องเอาคนเก่งคนดีเข้ามาทำฮะ
อีกอันหนึ่ง ครับ อีกอันหนึ่งขอทราบพอเป็นแนวคิดโดยสังเขปนะเรื่องประกันสังคมเนี่ยต้องโดนถามแน่แล้วก็โดนจับตามองแน่ไม่ว่าใครเข้ามานะ
อืม
ว่าจะบริหารงานเงินบริหารจัดการเงิน สองจุดสอง ล้านล้านอย่างไร แล้วก็ถึงวันหนึ่งนี่เงินนี้มันจะต้อง พร่องลงหรือเหลืออยู่ไม่มากแล้ว อาจารย์อเนกพอจะมีแนวคิดมุมมองเรื่องนี้ไหม
คือคิดคิดเรื่องนี้กันมานานแล้วครับรวมทั้งรวมทั้งท่านว่าการที่กำลังทำงานอยู่ตอนนี้นะครับ
ครับ อ่า
ท่านเป็นนักเศรษฐกิจการคลังเนี่ยท่านก็คิดเรื่องนี้เราก็คิดด้วยนะครับ เราก็คิดที่จะ ทำหลายอย่างเช่น เอาแรงงานนอกระบบเข้ามาอยู่ในระบบ แล้วเราก็เข้ามาจ่ายเงินค่า จ่ายเบี้ยประกันสังคมนี่นะครับ จ่ายเงินสมทบเนี่ยนะ อืมซึ่งซึ่งตอนนี้เนี่ยเรามีจริงๆแล้วเราสามารถขยายแรงงานเข้ามาอยู่ในระบบได้ถึงสี่สิบล้านคนตอนนี้มันต้องมีสิบหกล้านคนเอง
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาเข้ามาได้อีกสักสิบล้านคนอย่างเงี้ยนะปัญหาเรื่องเงินค่า ประกันสังคมที่มันจะหมดไปเนี่ยนะฮะมันก็มันก็มันก็
อ๋อ
มันก็ไม่มีปัญหาแล้วนะครับรวมทั้งเราจะทำธนาคารประกันสังคม
อืม
นะครับธนาคารประกันสังคมก็จะทำให้ดอกผลรายได้จาก จากไอ้เงินประกันสังคมที่เราเก็บเนี่ยนะครับซึ่งมัน รายได้เฉลี่ยตอนนี้มันประมาณตกปีประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะขึ้นมาเป็น ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ ได้
อ๋อ
นี่ก็เป็นอีกทางหนึ่งนะครับ
สมัยก่อนเนี่ยเรียกร้องธนาคารแรงงานกันน่ะก็ต้องแปลงสภาพมาเป็นตรงนี้ใช่ไหม
ใช่มันก็คือแรงงานธนาคารแรงงานนั่นแหละแต่เราเรียกมันว่าธนาคารประกันสังคม แล้วก็ธนาคารประกันสังคมนี่ก็จะให้ให้ให้ครอบครัวแรงงานเนี่ยกู้ไปใช้ในการทำ
อืม
อืม
ธุรกิจที่เป็นเศรษฐกิจพอเพียงด้วยนะครับ
ครับ
คือเราคือเราไม่จะเราจะไม่ดูแลเฉพาะ แรงงานเท่านั้นเราจะดูแลครอบครัว
อืม
ผู้ใช้แรงงานด้วย
อืม
นะครับ
อืม
อืม
อ่า ครับก็ถ้าโดยรวมแล้วภาพฝันภาพ กระทรวงแรงงานในที่ดรอเนกวาดวาดไว้นี่หรือมีภาพที่ไปจะมุ่งสู่มันจะเป็นอย่างภาพยังไงฮะ
ก็เป็นกระทรวงที่ กระทรวงเศรษฐกิจที่สำคัญนะครับ
อืม
มีหลักวิชานะครับเราจะตั้ง คล้ายๆกับเป็นเหมือน ที ดี อาร์ ไอ ของเราอะที่เกี่ยวกับแรงงานนะนะแต่ว่าเราไม่ได้เรียกชื่อเป็น ที ดี อาร์ ไอ อะเราจะเรียกเป็นสำนักงานเศรษฐกิจแรงงานหรืออะไรทำนองนั้น ที่จะมาที่จะมาวางแผนนะว่าเราจะสร้างแรงงานอย่างไร
อืม
อาชีพอะไรที่กำลังน่าสนใจอาชีพอะไรที่กำลังจะเปลี่ยนผ่านยุคสมัยอะไรต่างๆเหล่านั้นคือคือมันจะเป็นกระทรวงที่มีวิชาการนะครับ
ครับ
มันเป็นกระทรวงที่มุ่งไปที่อนาคต
อืม
นะครับ มุ่งไปที่อนาคตเพราะว่าเราถูกบีบบังคับด้วยสถานการณ์นะครับให้เราต้อง
ครับ
ให้เราต้องพุ่งทะยานไปข้างหน้าเราจะมาทำงานเป็นเชิงรับไม่ได้แล้ว
อืม
ใช่ใช่
เราจะต้องทำงานเชิงรุกนะครับนี่ก็เหมือนที่ท่านนายกพูดเอาไว้นะครับมัน
ครับ
ครับ
มันมันมันคล้ายกันมากกับที่เราคิดนะครับ
ครับครับ
อืมอืม
เราจะต้องทำงานเชิงรุกให้มากๆนะครับ
ครับ
ครับ
แต่ที่พูดนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะ
อาจารย์
เราก็ไม่ใช่ว่าข้าราชการเขาไม่ทำงานนะครับเขาก็ท
เออเออ
ครับ อืม
ำนะครับแล้วเราก็จะต้องร่วมมือกับเขานะเราทำเองไม่ได้หรอกครับข้าราชการเขาก็เป็นคนที่มีความรู้มีอะไรเยอะแต่ว่าสัญญาณธงที่เราให้มันต้องชัดเจน
อืม ครับ ต้องชัดเจนเออ
ครับ
อืมต้อง
ครับ
อืม
ชัดเจนครับ
อืม
ครับ อาจารย์บนถ้าคิดบนฐานการเมืองเนี่ย ถึง ถึงเวลานี้ดูเหมือนว่ามันเขย่ากันยังไงก็ไม่นิ่งเนี่ยนะฮะ แล้วก็ โผหรือว่าการโควต้าอาจจะเปลี่ยนแปลงไป ถ้าเกิดว่ามีความจำเป็นจริงๆที่ ท่านนายกอาจจะคิดสูตรที่ พรรครปชไม่ได้ดูแลกระทรวงแรงงาน อาจารย์อเนก ถ้า ถ้าต้องไปดูกระทรวงอื่นเนี่ย <laughs> สิ่งที่อาจารย์กระทรวงไหนที่อาจารย์คิดว่าน่าจะมีความสำคัญพอที่อาจารย์อเนกจะเข้าไปดู
อาจารย์บอกแล้วได้ทุกกระทรวง
ตอนนี้ตอนนี้มันก็พูดถึงกระทรวงแรงงานเท่านั้นนะ
อ่า
เพราะว่าท่านนายกท่านจะยังไว้วางใจเราที่จะทำกระทรวงแรงงานแล้วก็ผมก็ไม่อยากจะตามไปสนทนาเรื่อง
เอ่อ
<laughs> ครับครับ
นี้มากนักเพราะว่าท่านนายกก็ให้ธงไว้แล้วว่าอย่า
ครับ
อืม
ทำอะไรให้เป็นการเมืองมากนะ
ใช่ใช่ใช่
ให้มีความอดกลั้นนะท่านนายกพูดอย่างนั้น
เอ่อ
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นผมก็ไม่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 ตามไปสนทนาด้วย
งั้นก็ผมก็ไม่สนทนาแล้วงั้นอาจารย์ลอง อ่ะให้กำลังใจให้ความหวังคนไทยหน่อยเราก็สู้โควิดมา
ครับ
โอ้นี่ ศูนย์นี่ ไม่ติดเชื้ออะไรนะสะสมรายใหม่ในประเทศในสี่สิบเก้าวันแล้วเนี่ยนะ
สี่สิบเก้าวัน ครับ
คือผมว่าเราเราเรา
เราก็
กำลังใจของเราก็คือเราเป็นชาติที่ไปได้ดีในยามวิกฤตนะครับ
ครับ
อืม
เรามีวิกฤตต้องไม่รู้กี่ครั้งแล้วตั้งแต่เราตั้งประเทศตั้งชาติขึ้นมาเนี่ยนะครับ
อืม
เจ็ดร้อยปีเนี่ยมันเต็มไปด้วยวิกฤตนะแล้วเราก็ผ่านวิกฤตได้ทุกครั้งอ่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นผมว่าครั้งนี้เราก็น่าจะมีกำลังใจว่าเราก็น่าจะผ่านได้หมายถึงวิกฤตเรื่องเรื่องเอ่อตกงานเรื่องเศรษฐกิจที่มันจะ
อืม
อับเฉาไปพักหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
เพราะว่าเราใกล้ๆเนี่ยเราก็ผ่านวิกฤตสาธารณสุขมาได้แล้วคือวิกฤตโควิดเราก็ผ่านได้
อืม
ผมเชื่อว่า ท่านนายกก็มีวิธีทำงานแบบใหม่ของท่านละนะที่ท่านเรียกว่าวิถีใหม่เนี่ยนะ
ครับ วิถีใหม่อ่า
วิถีใหม่เนี่ยเออเพราะฉะนั้นผมว่าถ้าทำ
อืม
เอ่อท่านนายกทำให้ดีนะครับท่านกวดขันพวกเราด้วยนะครับ
ครับ
แล้วพวกเราก็ตั้งใจที่จะทำงานนะครับให้เต็มที่ทุก ทุกกระทรวงทบวงกรมทำให้เต็มที่ทุกส่วนภาคส่วนร่วมกันนะครับมีความสามัคคีให้มากๆเนี่ยผมว่า เราเราเราจะผ่านได้แล้วก็
อืม
เราไม่ควรจะเริ่มจากความกลัวไม่มีอะไรที่น่ากลัวไปกว่าความกลัว
อื
อื
นะครับ
ม
มครับ
ไม่มีอะไรน่ากลัวไปกว่าความกลัวไม่มีอะไรหดหู่มากกว่าการวิเคราะห์สถานการณ์แล้วก็บอกแย่มาก
อ่า
เพราะฉะนั้นเราจะต้องฝ่าข้ามไปนะครับ
ครับ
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 เอาละครับก็เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะครับขอบพระคุณที่ให้เวลาวันนี้นะครับ
ขอบคุณครับอาจารย์อเนก
ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับ
ครับ
ทั้งสอง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณนะครับ
ครับอาจารย์พิเศษดรอเนกเหล่าธรรมทัศน์นะครับ ว่าที่พูดอย่างนี้เลยนะ เพราะถามถึงกระทรวงอื่นอาจารย์อเนกก็บอกไม่สนทนาด้วยอ่ะ
ไม่สนทนาด้วย
ก็ว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานแล้วกันอ่า
อ่า คือท่านก็ต้องพูดแค่นี้ในบริบทแบบนี้
ครับ
คล้ายๆว่า แล้วแต่ท่านนายกอย่างนี้ไม่ได้นะคือในมุมการเมืองมัน
นะ มันต้องมีธงอะนะผมว่าก็ดีนะ
คือพรรคเขาก็ชัดเจนนี่
เออ
ก็อยู่กระทรวงนี้มา
แต่แต่แต่ผมชอบคำตอบเมื่อกี้อาจารย์อเนกนะถ้าถ้าถ้า ถ้าตอบบอกว่า สำหรับผมกระทรวงไหนก็ได้ผมผมว่าผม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 ไม่ชอบคำตอบแบบนั้นเพราะคำตอบแบบนั้นมันเหมือนกับตัวเองไม่มีอะไร
ใช่
ไม่ได้ถือธงอะไรไปเลย
อ่า
แต่อาจารย์อเนกบอกผมทำการบ้านมากระทรวงนี้
ทำการบ้านมาแล้วนี่นะ
ถึงแม้ผมจะเหมาะกับทุกกระทรวงก็เถอะนี่ผมเติมเองเนี่ย
นี่พรบส่งเสริม
เออ
แรงงานอิสระโน่นนี่นั่นพรบประกันสังคมธนาคารประกันสังคมรายย่อยอะไรเนี่ยนะ
ครับ ครับ
เพื่อผู้ประกันตนรายย่อยนี่ ก็ทราบว่าอาจารย์อเนกก็ทำเรื่องนี้อยู่แล้วคือมีความรู้มีองค์คาพยพมีทีมงานมีความรู้
ครับ ครับ
นะเหลือล้นอยู่แล้ว
แต่ประชาชนก็
แต่ว่าสุดท้ายการปรับครม.สิทธิ์ขาดก็อยู่ที่ท่านนายก